สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสอนการบันทึกใน TikTok นะคะ แบบปลอดภัย 100% เลยค่ะ เพื่อเปิดการมองเห็นนะคะ วันนี้จะมีวิธีการขั้นตอนแบบไหนเรามาดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็เข้าหน้าเว็บที่เราจะใช้วันนี้เลยค่ะ วันนี้เราจะใช้เว็บที่มีชื่อว่า KM Social นะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็สามารถกดสมัครใช้งานที่แท็บสีเขียวได้นะคะนี่จะเป็นหน้าตาของรายละเอียดการสมัครใช้งานนะคะ ก็อย่าลืมติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ ก็สามารถสมัครใช้งานได้เลยค่ะ แล้วก็ใครที่มี Gmail อยู่แล้ว ก็สามารถล็อกอินใช้งานได้เลยนะคะ เนื่องจากไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราได้ทำการสมัครสมาชิกไว้แล้ว เราก็จะเข้าสู่ระบบกันเลยนะคะ นี่จะเป็นหน้าเว็บไซต์ของเรานะคะ ที่เราจะมาใช้งานวันนี้นะคะ ก็คือเว็บที่มีชื่อว่า KN Social นะคะ ใครที่สนใจอยากเข้ามาใช้บริการ อยากเข้ามาศึกษาก็ค้นหาง่ายๆที่ใต้โพสต์ได้นะคะ อันดับแรกนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ หรือเขาเป็นสมาชิกใหม่นะคะ ก็สามารถกดที่แถบเมนูเติมเงินได้เลยค่ะ จะมีช่องทางการเติมเงิน 3 ช่องทางนะคะ ช่องทางแรกก็จะเป็น QR code นะคะ สามารถใส่ยอดเงินแล้วก็กดเติมเงินได้เลยค่ะ ช่องทางที่ 2 จะเป็น True Money Wallet นะคะ จะมีคำแนะนำช่องทางนี้ก็สามารถใส่จำนวนเงิน แล้วก็จะมีค่าธรรมเนียมให้นะคะ แล้วก็ยอดเงินทั้งหมด แล้วก็สามารถเติมเงินได้เลยค่ะ ช่องทางที่ 3 จะเป็นคริปโตนะคะ ก็สามารถดูคำแนะนำรายละเอียดได้นะคะ ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ เข้ามาศึกษากันได้นะคะ วันนี้เราจะมาเพิ่มบันทึกของ TikTok นะคะ เราก็จะกดไปที่คำสั่งซื้อใหม่นะคะ นี่จะเป็นหน้าตาของคำสั่งซื้อใหม่นะคะ มีหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกเลย วันนี้เราจะมาเลือกของ TikTok นะคะ เราก็กดไปที่ TikTok ได้เลยค่ะ พอเรากดมาที่ TikTok นะคะ ก็มาเลือกหมวดหมู่นะคะ บันทึกของ TikTok นะคะ เพิ่มบันทึกของ TikTok นะคะ แล้วก็มีบริการ ก็จะมีบริการให้เลือก 3 บริการนะคะ เราก็จะมาเลือกอันแรกนะคะ ลิงก์เราก็กลับไปที่หน้า TikTok ของเรานะคะ แล้วก็คัดลอกลิงก์มาได้เลยค่ะ นำลิงก์มาใส่นะคะ แล้วก็ใส่จำนวนที่เราจะเพิ่มนะคะ วันนี้เราจะมาเพิ่ม 100 นะคะ แล้วก็จะมีเวลาค่าเฉลี่ยที่เว็บไซต์จะทำการนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายประมาณ 2 บาท ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะคะ แล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าตาของคำสั่งซื้อของเราเสร็จแล้วเลยค่ะ จะมีแท็บสีเขียวขึ้นมาแบบนี้ ใครที่อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถกดเข้าไปที่ประวัติการสั่งซื้อได้นะคะ อันนี้จะเป็นหน้าตาของประวัติการสั่งซื้อของเรานะคะ จะมีเลขออเดอร์ของเรา ลิงก์ที่เราสมัครเมื่อกี้นะคะ แล้วก็บริการจำนวน แล้วก็สถานะแจ้งนะคะ ว่ารอดำเนินการนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย ใครที่มีปัญหาหรือว่าอยากสอบถามแอดมินแบบรวดเร็วนะคะ ก็สามารถติดต่อช่องทางแอดมินได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ก็สามารถเอาเลขออเดอร์เมื่อกี้มาใส่ แล้วก็แจ้งปัญหาใส่หมวดหมู่นะคะ ว่ามีปัญหาอะไร แล้วก็แจ้งขอความเร็ว ขอยอมเพิ่มยอด หรือว่าขอยกเลิกบริการ หรือว่าจะพิมพ์ข้อความใส่รูปภาพก็ส่งให้แอดมินได้เลยค่ะ ใครที่อยากดูบริการเสริมก็สามารถกดมาที่บริการทั้งหมดได้นะคะ อันนี้จะเป็นบริการทั้งหมดนะคะ ให้เราเลือกรายแพลตฟอร์มเลย เราก็สามารถเลือกดูได้เลยนะคะ จะมีคำแนะนำรายละเอียดการสั่งซื้อขั้นต่ำขั้นสูงนะคะ แนะนำเราใน หน้านี้เลยค่ะ ใครที่อยากแนะนำเพื่อนมาใช้เว็บดีๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถกดไปที่แนะนำเพื่อนได้นะคะ ก็สามารถนำลิงก์ของเราไปแชร์ให้เพื่อนได้นะคะ เราก็จะได้รายได้จากหน้านี้ด้วยนะคะ ก็จะได้ค่าคอมมิชชั่น 3% เลย แล้วก็อัตราขั้นต่ำ100 บาทนะคะ เมื่อเพื่อนเข้ามาใช้ลิงก์นะคะของเรานะคะ Account ของเรานะคะ แล้วค่ะ เราเข้ามาดูหน้า TikTok ของเรานะคะ ว่าละเว็บไซต์ทำการรวดเร็วหรือเปล่านะคะ ก็เข้ามาดูที่ TikTok ของเราได้เลยค่ะ ตอนนี้บันทึกของเราอยู่ที่ 90 นะคะ ก็จะมารีหน้า TikTok ของเรา1ทีนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบก็มีการแถมให้ด้วย ถือว่าใจดีมากเลย เว็บก็บริการรวดเร็วมากเลยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ อยากเข้ามาใช้บริการเข้ามาศึกษานะคะ ก็เข้ามาใช้ได้เลยที่เว็บ KM Social นะคะ ก็บริการสะดวกรวดเร็วทันใจแบบง่ายๆ เข้ามาศึกษากันได้นะคะ ก็เว็บดีๆแบบนี้ราคาถูกด้วยนะคะ วันนี้ถ้าผิดพลาดกันได้ก็ขออภัยณที่นี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ